สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องทีมงานมหาเฮงนะคะ มหาเฮงพาม่วนเจ็บ165 Channel แล้วก็ทางเพจ Facebook น้องใจแฟนเพจ วันนี้มาเจอกันตอนเที่ยงเที่ยงพี่น้องเที่ยงแล้วสายแล้วนะคะสิบ่ายแล้ว เอาแนวทางลาวพัฒนามาฝาก <laughs> จะสรุปให้เลยนะคะจะสรุปให้เลย ผู้ใดลอกของไผกับพิจารณาเมืองเอา นะคะวันนี้ก็จะลงให้ ของ พ่อเซียนสารคามนี่น่าจะเข้าตัววิ่งนะ วิ่ง7เพิ่นออก47ตัวเดียวของเซียนขาดปัดกับ2ตัวมาตัวเขาเข้าที่4เหมือนกันพี่น้อง FC เอาผู้ใดรอดได้กับพิจารณาเอานะคะมีเข้ามีหลุดให้เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สำหรับ คลิปนี้ก็จะรวมให้ไปเลยนะคะจะรวมไปเลย ของ เซียนขุนไกรพี่น้องเซียนขุนไกร นะ สองตัวมาตัว หมูแรกนี่เพิ่นว่าให้ติด4กับ6ไว้สองตัวมาตัวหรือว่าจะมาด้วยกัน4กับ6นะ ผู้ใดติดตามอยู่จับคู่8 4ถ้าติด4นี่นี่ถ้าติด4 8 4 4 1 2 4 0 4พี่น้อง อันนี้ของลาวเซียนขุนไกรนะ ถ้าชอบ6ติด6ก็จะมี76 96 61ชุด3ตัว ปล่อยหางเดียวปล่อยไปเลย496เพิ่นว่าฟัน96พี่น้อง เซียนขุนไกรฟัน96ก็แสดงว่า ตัวเดียว4กับ6เน้นสุดๆคือ6นะเอาผู้ใดงบหน่อยพิจารณามึง เดี๋ยวจะให้แคปภาพ พี่น้องเดี๋ยวจะให้แคปนะคะ เห็นบ่ กระดาษตาไล่เนี่ย4กับ6เดี๋ยวหากระดาษ เอาพี่น้อง <laughs> เก็บกระดาษมันไล่เดี๋ยว FC จะสับสนนะคะ3ตัว4 9 6นะ4 9 6อันนี้ของเซียนขุนไกรนะแคปภาพเลย เห็นไหม เซียนขุนไกรพี่น้อง อีกจอหนึ่งมันก็สูง อีกจอหนึ่งก็ต่ำ ก็อาจจะไม่เท่ากัน อ่ะ ไปต่อ ไปต่อ ของพ่อสารคาม พ่อสารคามฟัน 8 ตัวเดียว 8 ถ้าผู้ใดมักตัวเดียวของคุณพ่อเพิ่นก็ 8 พี่น้องนะ ก็จับคู่มาให้อยู่นะ จับคู่ก็หกคู่เน้น 17 18 19 38 39 48 คู่รอง 49 27 28 29 คู่รองนะ พ่อสารคามพี่น้อง เอา เซียนสารคาม แคปภาพเลยนะ เห็นว่าเซียนสารคาม เดี๋ยวจะใช้กล้องหลังเนาะ เซียนสารคามนะคะ เซียนสารคาม 17 18 19 38 39 48 นะ อันนี้คือคู่เน้นของเพิ่น รอลุ้นว่าสัปดาห์นี้จะจับคู่แตกไหมนะคะ แล้วก็อันนี้คู่รอง คู่รองอีกสี่คู่พี่น้อง พิจารณาเอานะคะ เน้นหกคู่ แล้วก็รองสี่คู่ สูตรเพิ่นสิเป็นแบบนี้แหละพี่น้องนะคะ คู่เน้นหกคู่ คู่รองสี่คู่ เพื่อมีชุดใดที่เอฟซีมักนำเนาะค่ะเนาะ เอาแคปภาพนะคะ เซียนสารคาม ไปต่อพี่น้อง ไปต่อนะคะ ของลาวมักคัก ลาวมักคัก 467 แล้วก็ 469 467 แล้วก็ 469 ตัดเอา ใครจะตัดแบบไหนก็ตัดพิจารณาดูนะคะ เพื่อมีโชคมีหมานำกันนะ 467 46 เป็นไปได้ก็จะมีอันนี้เจี๊ยบเรื่อง 65 จะตัดให้นะคะ แต่ว่าของเพิ่นมาแท้ๆ จังซี่นะ เอา ก็ตัดเอานะ ใครจะวินแบบไหนก็วินไปนะ ลาวมักคัก เอาแคปภาพพี่น้องเอฟซีนะ บ่หลายพี่น้อง บ่หลายคู่นะ สำหรับลาวมักคัก อ่ะ มาไปต่อของลาวของฝาก ลาวของฝากก็สี่คู่ สี่คู่พี่น้อง ลาวของฝาก 6494 นะ 6494 1878 สี่คู่เน้นๆ 6494 1878 ไปกลับนำพี่น้องเอฟซีนะคะ 6446 9449 1881 7887 มีส่ำนี้ ผู้ใดที่ติดตามแนวทางของลาวของฝากอยู่ เอาแคปภาพกันหรือยัง แคปภาพไปพี่น้อง แคปภาพกันหรือยัง อ่ะ นะ สี่คู่เน้นๆ สี่คู่เก่งๆ เน้นๆ เลย ไปต่ออันนี้ของปู่อุบลพี่น้อง ปู่อุบล เม็ดเดียว <laughs> ปู่ให้เม็ดเดียว ฟันเม็ดเดียว 67 เข้าคือเข้า หลุดคือหลุด อันแต่ว่านี่เพิ่นเลยว่าถ้าอยากได้สามตัวก็เอา 1 มาใส่นะคะ ของปู่อุบล ว่าสิบ่ปล่อยแล้วว่าซั่นว่า <laughs> เอา นะคะ ใครรอของใครก็พิจารณาดู อันนี้ของปู่อุบลนะคะ ขอให้เอฟซีมีโชคมีหมานนะคะเด้อนะคะ ผู้ใดติดตามของไผอยู่กะด่วนๆ เลย ลงให้แล้วนะคะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนา ขอให้เฮงให้ปังให้รวยทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณหลายๆ สำหรับการติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ ขอบพระคุณทุกๆ ทุกไลค์ทุกแชร์เลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ